เดี๋ยวเราก็มาดูนะตัวนี้ก็เป็นปั๊มสามตอนนะผมครับ ที่เราช่วยทางผู้ใช้งานปรับปรุงขึ้นมาครับผมเราก็จะทำการ เอ่อแก้ไขให้ได้มากที่สุดนะฮะอันนี้เรา test ตอนหน้าก่อนครับ ก่อนที่จะนำกลับไปติดตั้งเรา test ตอนหน้าก่อนฮะ ตอนหน้าเราก็ test ไปที่สองร้อยบาร์ผมสบายๆเลย โอเค นิ่งๆ เรา test ตอนหน้าไปแล้วนะฮะเรามีตอนกลางแล้วก็ตอนท้ายเรามา test ตอนกลางอีกทีนึงครับ นี้ก็เป็นส่วนของปั๊มตอนกลางครับ ก็สองร้อยบาร์มันก็สบายๆปั๊มเสียงเงียบ สักครู่นี้เรา test เป็นตอนกลางนะ อันนี้ตอนสุดท้ายตอนที่สามครับผมครับ ปั๊มตัวนี้มีสามตอนนี้เลย อ่าเนี่ยเดี๋ยวคุณกรกฎเราก็ทำการ test ตอนที่สามครับ สองร้อยบาร์ขึ้นสบายๆอัตราไหลยังนิ่งอยู่ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วผมปั๊มสามตอน เดี๋ยวเราก็แจ้งกับทางผู้ใช้งานทราบ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มไฮดรอลิกเกียร์ปั๊มสามตอนครับผมครับ test ทั้งตอนที่หนึ่งสองแล้วก็สามเดี๋ยวเราก็แจ้งกับทางผู้ใช้งานนะครับ